สวัสดีค่ะ พบกันกับคุณครูกาญจนา กันทสา ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เรื่องความรุนแรงในครอบครัวค่ะ ตัวชี้วัด วันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของ การใช้ความรุนแรงค่ะ มีส่วนร่วมในการป้องกันความเสี่ยงต่อการใช้ความรุนแรงเพื่อสุขภาพของตนเอง ครอบครัว และสังคมค่ะ จะทำอย่างไรเมื่อความรุนแรงไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะ ความรุนแรงในครอบครัว ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย จิตใจ การบังคับข่มเหงจากบุคคลในครอบครัว อันจะมีสาเหตุมาจากหลายๆสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อม การติดการพนัน ติดสุรา ยาเสพติด หรืออาจจะเป็นความเครียดทางเศรษฐกิจ ทำให้เกิดความรุนแรง สร้างความเจ็บปวด ทุกข์ทรมาน ต่อร่างกาย จิตใจ กับผู้กระทำถูกกระทำได้นะคะ ในเมื่อถ้าบ้านไม่ใช่เซฟโซนของทุกคน นะคะ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ ความรุนแรงในครอบครัวนั้นนะคะ เป็นปัญหาที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ค่ะ สถิติความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว ข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัว เปิดเผยสถิติความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว ตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2563 มีแนวโน้มที่สูง คิดเป็น 1,400 รายต่อปี และความรุนแรงในครอบครัวส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นกับเด็กและสตรี จากผลการสำรวจในช่วงเดือนตุลาคม 2562 ถึงเมษายน 2563 พบว่า 87% เป็นความรุนแรงทางด้านร่างกาย 9% เป็นความรุนแรงทางเพศ 4% เป็นความรุนแรงทางด้านจิตใจค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมีคลิปวิดีโอนะคะ มาให้นักเรียนได้ชมนะคะ ดังนั้นก็ขอเชิญนักเรียนนั้นได้ดูตัวอย่าง ความรุนแรงใน ครอบครัวค่ะ
ผมเริ่มไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเดี๋ยวนี้พ่อกลับบ้านมาทีไรจะดูหงุดหงิดแล้วก็เสียงดังคอยตะคอกใส่แม่แล้วก็มักจะเป็นแบบนี้อยู่ทุกครั้งเลย บางวันผมก็เห็นแม่มีน้ำตา บางวันผมก็เห็นที่ตัวแม่มีแต่รอยแผล เหตุการณ์แบบนี้ก็ดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องเคยชินสำหรับผมไปทุกทีแล้วล่ะ หรือนี่คือเรื่องปกติที่ทุกครอบครัวเขาเป็นกัน ผมมักชกต่อยกับเพื่อนและถูกทำโทษบ่อยๆ ผมผิดตรงไหน ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมไม่ชอบให้พ่อใช้ความรุนแรงกับแม่ แต่ทำไมผมเองกลับใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาเหมือนกับพ่อ หรือว่าความรุนแรงเป็นเหมือนกับโรคร้ายที่แพร่กระจายจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งในครอบครัวได้ และต่อไปอาจแทรกซึมเข้าสู่สังคมโดยที่ทุกคนไม่รู้ตัว ส่วนใหญ่ผู้ที่กระทำความรุนแรงมักเป็นผู้ชาย และผู้หญิงมักจะตกเป็นเหยื่อของความรุนแรง รวมไปถึงเด็กและผู้สูงอายุก็มักได้รับผลกระทบไม่แพ้กัน ผู้หญิงที่ต้องจมอยู่กับความรุนแรง เพราะยังต้องพึ่งพาทางเศรษฐกิจจากสามี บางคนต้องทนเพื่อลูก อยากให้ลูกมีครอบครัวที่พร้อมหน้า ในขณะที่บางคนไม่รู้สิทธิ ไม่รู้กฎหมาย ไม่รู้ช่องทางการขอรับความช่วยเหลือ การทะเลาะเบาะแว้ง ใช้กำลังในครอบครัว คนนอกมักไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่ความรุนแรงในครอบครัวไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นเรื่องของทุกคน ก่อนที่ปัญหาเล็กๆในครอบครัวจะลุกลามจนกลายเป็นปัญหาความรุนแรงในสังคม เราต้องร่วมมือ ป้องกัน ไม่ให้ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวแพร่ขยายในสังคมต่อไปได้อีก หลายปัญหาในสังคมได้รับการแก้ไข เพราะประชาชนในสังคมช่วยกันสอดส่องดูแล ผู้พบเห็นการกระทำรุนแรง ช่วยกันหยุด ยับยั้ง กระจายข่าว และแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้ความช่วยเหลือ ทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัวและสังคมได้ ใครจะรู้ จุดเล็กๆจุดหนึ่ง เมื่อรวมตัวกันแล้ว จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ และอาจกลายเป็นกระแสสังคม ที่จะช่วยหยุดยั้งความรุนแรงได้ในที่สุด และอาจเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะลดความรุนแรงในสังคมได้ การต่อต้านทางสังคมจะทำให้ผู้กระทำความรุนแรง ตระหนักและเปลี่ยนแปลงตนเอง เลิกพฤติกรรมความรุนแรง กลับไปสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ปลุกกระแสสังคม หยุดยั้งความรุนแรง เพื่อครอบครัวที่อบอุ่น และสังคมอาเซียนที่น่าอยู่
ค่ะ นั่นก็เป็น วิดีโอนะคะตัวอย่างนะคะในเรื่องของการป้องกันการแก้ไข ความรุนแรงในครอบครัวนะคะลักษณะของความรุนแรงในครอบครัวนะคะส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงนะคะแล้วก็ บางครั้งนะคะบุคคลในครอบครัว อย่างเช่นลูก นะคะมองเห็นนะเป็นภาพที่เคยชินเป็นเรื่องที่ปกติ ทำให้เกิดความคุ้นชินอาจจะไปใช้ความรุนแรงกับคนอื่นได้นะคะแล้วก็อาจจะมักใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหานะคะซึ่ง ปัญหานั้นนะคะอาจจะ กระจายในครอบครัวแล้วก็ไปสู่สังคมได้นะคะสำหรับใน ช่วงต่อไปนะคะคุณครูมีอีกหนึ่งคลิปนะคะในเรื่องของความรุนแรงในเด็กนะคะ จะให้นักเรียนนั้นได้ดูคลิปวิดีโอนะคะในเรื่องของความรุนแรงในเด็กอีกหนึ่งเรื่องค่ะขอเชิญรับชมค่ะ
ออย มานี่ดิ รู้ใช่ไหมกูโมโหจะเป็นยังไง มองหน้าทำไมฮะ มึงรู้ใช่ไหม
หนูขอโทษ
มานี่ดิ ไม่ต้องเรียนแม่งแล้วไหมเอาไหมฮะ ฮะ
พ่อหนูเจ็บ
ฮะ ฮะ
พ่อหนูเจ็บ
หน้ากูอีกรู้ใช่ไหมมึงอยากโดนใช่ไหมโดนจะได้มึง ถือมาเรียนอยากโง่ควายไง
รู้สึกว่า มันไม่ถูกต้องครับที่ว่าใช้ความรุนแรงกับเด็กเพราะว่าน้องเขายังเด็กอยู่อะครับ
เรามองอยู่ว่าอาจจะเป็นอะไรเรื่องละเอียดอ่อนในครอบครัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราออก
ใช่
ไปคุยกันก่อนปรึกษากันก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
วางเลยมานี่มานี่มึงไม่เห็นทำการบ้านเลยฮะมานี่มานี่เลยไม่เข็ดใช่ไหมมานี่มานี่ มึงนี่มานี่มานี่ มึงมานี่มานี่มานี่เลย มานี่เลย อยากโดนอีกใช่ไหมอยากโดนอีกใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่หนูเจ็บแล้ว
ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องของความรุนแรงในเด็กนะคะ ในเรื่องนะคะพลอยนะคะซึ่งอาจจะ เกิดความรุนแรงนะคะในครอบครัวนะคะโดยเฉพาะตัวเองนั้นเป็นเด็กนะคะซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้นะคะอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราหรือคนรอบข้างของเราได้นะคะถ้าเกิดบ่อยๆ นะคะมันก็จะส่งผลต่อตัวคนที่ทำให้ เกิดกระทำได้นะคะอาจจะมีผลต่อสมองนะคะมีผลต่อการพัฒนาการของร่างกายนั้นได้นะคะ ถ้าหากเราคิดว่าเรื่องความรุนแรงนั้นเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะคะแล้วเราก็นิ่งเฉยนะคะไม่ มีการช่วยเหลือนะคะก็มันอาจจะทำให้เกิด กระจายไปสู่สังคมได้นะคะดังนั้นนะคะในวิธีการที่เราจะป้องกันได้นะคะเราจะต้องไม่ยอมรับไม่นิ่งเฉยนะคะช่วยกันหยุดยั้งยับยั้งช่วยลดปัญหาเรื่องของความรุนแรงได้นะคะดังนั้นนะคะวันนี้คุณครูก็จะมีงานที่มอบหมายให้กับนักเรียนนะคะในเรื่องของนักเรียนจะป้องกันความรุนแรงในครอบครัวได้อย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งใบงานไปในกลุ่มไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในวันนี้นะคะก็ขอสวัสดีค่ะ